มีลูก1คนจนไป7ปี แล้วจริงๆมีลูก1คนใช้เงินเท่าไหร่กันแน่ ไปติดตามได้ในต่วยรู้โลกรู้ครับ สวัสดีครับ ผมต่วยภคพงศ์อุดมกัลยารักษ์ครับ และนี่คือต่วยรู้โลกรู้ทาง MONONews ครับ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินประโยคที่คนโบราณบอกใช่ไหมครับว่ามีลูก1คนจนไป7ปี แต่ทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่แค่7ปี แล้วก็มากกว่านั้นแล้วครับ ปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าสังคมไทยของเราเป็นสังคมผู้สูงอายุ ปี 2564 ซึ่งเป็นช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดครับ เป็นปีแรกของไทยที่ปรากฏว่ามีคนตายมากกว่าคนเกิดแล้ว โดยมีคนตายอยู่ที่ 563,650 คนครับ แต่ว่ามีคนเกิดเพียงแค่ 544,570 คน แสดงว่าเรามีคนตายมากกว่าคนเกิดอยู่ที่ 19,080 คน และก่อนหน้านี้ครับที่กลายเป็นประเด็นและเป็นกระแสเมื่อนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของคนไทยตอนนี้คือ เรามีคนเกิดน้อยลงครับ และสาเหตุที่ทำให้มีคนเกิดน้อยลง นั่นก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้าเราจะส่งเสริมให้คนมีลูกไม่ยากครับ แต่ที่ยากกว่าจริงๆ ก็คือทำอย่างไรให้คุณสุภาพสตรีเนี่ยสามารถที่จะหาคนมาแต่งงานได้ก่อน ยากกว่าการมีลูกครับแต่คุณหมอชลน่านเองก็บอกครับบอกว่าด้วยสภาวะสังคมในปัจจุบันว่าจะเป็นการที่มีคนโสดมากขึ้น การที่คนแต่งงานช้าลง และรวมทั้งปัจจัยภาวะเศรษฐกิจและปัจจัยแวดล้อมต่างๆ หรือแม้แต่สังคม ก็เลยทำให้คนหลายคนในทุกวันนี้ไม่มีลูกหรือมีลูกน้อยลงครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไป แล้วเด็กหนึ่งคนใช้เงินเท่าไหร่คุณผู้ชมบางคนอาจจะคิดแค่ตอนเกิด แต่ถ้าเราคิดตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเขาเรียนจบปริญญาตรี ลองคิดง่ายๆนะครับ เริ่มตั้งแต่เกิดเลยครับคุณผู้ชมครับ พอตั้งครรภ์แล้วนะ ไหนจะต้องทำคลอด ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 20,000 ถึง 100,000 บาทครับ มีทั้งเรื่องของค่าฝากครรภ์ค่าพบแพทย์ ค่าทำคลอด ลูกคลอดออกมาเสร็จ หลังจากนั้นจะมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเด็กเล็กครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเด็กผ้าอ้อม นม เครื่องอุ่นนม เครื่องชงนม เครื่องล้างนม เปลเครื่องอบผ้า เครื่องอาบน้ำ ค่านม อาหารสำหรับเด็ก โอ้โห ฟังแล้วมันเยอะไปหมดเลย เฉลี่ยแล้วเขาทำสำรวจมาครับ อยู่ที่เดือนละ 1,500 ถึง 3,500 บาทต่อคน หรือถ้าตกเป็นปี ปีละ 18,000 ถึง 42,000 บาท นี่ขนาดแบบถูกสุดแล้วด้วยนะครับ ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมเด็กจะต้องมีการฉีดวัคซีนอยู่ที่ 500 ถึง 1,800 บาทต่อครั้ง บางโรงพยาบาลจัดเป็นแพ็กเกจให้เลย และที่สำคัญเด็กเล็กๆจะป่วยง่ายครับ ไปโรงพยาบาลครั้งหนึ่งถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็มักจะ 500 ถึง 1,000 บาท ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะ ค่าเสื้อผ้าเด็ก ค่าของใช้เด็กอ่อน ค่าป้อมสำเร็จรูป ขนมนมเนยอีก ตกแล้วเขาบอกว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนครับ พอโตขึ้นมาครับจะต้องมีค่าอาหารและจะต้องมีค่าเล่าเรียนด้วยครับผมยังไม่พอครับยังไม่ได้รวมถึงค่าชุดนักเรียนค่าลูกเสือค่าเนตรนารีค่าผู้บำเพ็ญประโยชน์ค่าแต่งชุดรอดอไหนจะเป็นหนังสือและที่สำคัญเด็กโตตามวัยรองเท้าอะไรต่างๆก็ต้องซื้อบ่อยเหมือนกันด้วยยิ่งไปกว่านั้นครับบางครอบครัวมีความจำเป็นต้องมีค่าพี่เลี้ยงเด็กครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทต่อเดือนบางครอบครัวอาจจะมีปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพี่น้องก็อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้บ้างแล้วก็ได้เรื่องของความไว้วางใจด้วยนะครับเด็กๆเองไม่ได้มีแต่เรียนหนังสือไม่ได้มีแต่อยู่บ้านมันมีค่าใช้จ่ายอื่นตามมาครับไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าท่องเที่ยวค่าของเล่นเด็กค่ายานพาหนะที่เขาคาดว่า10 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทหรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือนแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวตามฐานะและไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับเอาละครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้คำนวณไปคำนวณมาคำนวณไปคำนวณมาสรุปแล้ว มีลูก1คนอาจจะไม่ได้จนแค่7ปีครับอาจจะใช้ระยะเวลา20 กว่าปีจนกว่าเขาจะจบปริญญาตรีนั่นหมายความว่าเขาเริ่มจะสามารถที่จะหางานทำได้เองแล้วดังนั้นก็เฉลี่ยแล้วนะครับอาจจะต้องใช้เงินเป็นหลักล้านบาทเลยละครับแต่ที่สำคัญกว่าครับคุณผู้ชมครับค่าใช้จ่ายนั้นมันเป็นเพียงเรื่องหนึ่งแต่สังคมสภาพแวดล้อมและสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมากกว่านั่นก็คือว่าการมีประชากรที่มีคุณภาพมากกว่าการมีประชากรจำนวนมากครับ และคุณผู้ชมสามารถติดตามต่วยรู้โลกรู้ได้นะครับทาง MONONews ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONONews ได้นะครับ